กดรหัสผ่านผิดเกิน 3 ครั้งต้องไปติดต่อธนาคารสาขาใกล้บ้าน วิธีนี้เลยค่ะ ไม่ต้องไปธนาคาร วิธีนี้สำหรับคนที่ยืนยันตัวตนผ่าน โดยสแกนหน้าผ่านง่ายๆ โดยไม่เคยไปธนาคารนะคะ เข้ามาที่ตั้งค่าเลยจ้า และคลิกคำว่าแอปค่ะ คลิกคำว่าเป๋าตัง และคลิกคำว่าที่จัดเก็บข้อมูล สุดท้ายกดคำว่าล้างข้อมูลเลยจ้า และก็จะเริ่มต้นการตั้งค่าใหม่ของแอปเป๋าตัง ก็ทำหมดตั้งแต่ทีแรกเลยนะคะ วิธีนี้สำหรับคนที่ไม่เคยไปธนาคารให้ยืนยันตัวตนนะคะ และก็จะกลับมาใช้เป๋าตังได้ใหม่เหมือนเดิมจ้า
ใครกดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ